ตัวของเราเราลิขิตชีวิตนี้ ใช่พูดผีเทวาอย่าสงสัย ใช่หลวงพ่อหมอดูหรือผู้ใด ดีชั่วไซเกิดจากกรรมเราทำเอง อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรวจให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง ก็กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่าน ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนางณัฐรินี ช่วงไชยะ ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลา6จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกายของนางณัฐรินี ช่วงไชยะ จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของนางณัฐรินีช่วงไชยะ ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวน5ชุด และได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวน5ท่าน ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ผ้าในชุดที่1ครับ จะขอเรียนเชิญคุณคณทิชา และเลิศผล ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ก็กราบนมัสการ นิมนต์ท่านพระปลัดสมบัติสมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญคุณเกยูน เกษมเจริญการ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล ก็กราบนิมนต์ พระอนุสรณ์ ฐานวโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณ โรสลิน หมอนเมือง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญคุณวิชัย จงรัก ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ ท่านพระครูสังฆรักษ์ทวีศักดิ์วิชาธโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง กาลเวลาย่อมกลืนกินชีวิตมนุษย์ ทุกคนสิ้นสุดที่นี่ กราบเรียนท่านประธานในพิธี และท่านที่เคารพทุกท่าน ก่อนที่สรีระร่างกายที่ไร้ดวงวิญญาณ ของ ผู้วายชน จะมาลายกลายเป็นธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ กระผมนายณัฐพงษ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร จะขอนำเรียนถึงชีวประวัติของผู้วายชนโดยสังเขปดังนี้ครับ นางณัฐรินี ช่วงชัยยะ นางณัฐรินี ช่วงชัยยะ เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พุทธศักราช 2523 บิดาชื่อนายสุวัฒน์ ช่วงชัยยะ มารดาชื่อนางสายสุนี มีพี่น้องอีก3คน ได้แก่ คนที่1 นายสุภชัย ช่วงชัยยะ คนที่2 นางสาวต้องตาช่วงชัยยะ และคนที่3 นายวรวิทย์ ช่วงชัยยะ นางณัฐรินี ช่วงชัยยะ ได้จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่3 ที่โรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำ และมีบุตรธิดา2คนก็คือ คนที่1 นาย ณัฐดนัย ช่วงชัยยะ และคนที่2 นางสาวณัฐศินี ช่วงชัยยะ นางณัฐรินี ช่วงชัยยะ เป็นคนที่มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่พึ่งพาอาศัยได้ หมั่นดูแลครอบครัว ประวัติการเจ็บป่วยนั้น ได้รักษาตัว ด้วย ระบบทางเดินหายใจ ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ มาถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิต นางณัฐรินีช่วงไชยะ ได้จากครอบครัวไปด้วยสาเหตุติดเชื้อในกระแสเลือด ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ เมื่อวันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2566 ในช่วงเวลา 13:32 น.รวมอายุได้ 43 ปี การจากไปของนางณัฐรินีในครั้งนี้ ได้สร้างความเศร้าโศกเสียใจ มายังบุตรหลานและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ชีวิตและความตายนั้นเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิดที่นั่นมีตาย ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ล้วนมีการเกิดแก่เจ็บและตาย ย่อมมีการเสื่อมสิ้นไปตามกาลและเวลา ครั้นเมื่อถึงกาลเวลาที่กำหนดแล้ว ก็ย่อมจะแตกสลายไป พระพุทธศาสนา จึงสอนให้พุทธศาสนิกชน พึงประกอบแต่คุณงามความดีให้เป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน และเป็นที่พึ่งพิง ในโลกเบื้องหน้า นางณัฐรินีช่วงไชยะ ได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่นางณัฐรินีช่วงไชยะ ได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของนางณัฐรินีช่วงไชยะ ให้ไปสู่สุขอย่างสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ด้วยดวงใจ ร้อยดวงใจให้ประจักษ์ รักแสนรักคิดถึงอยู่มิรู้หาย และซาบซึ้งน้ำจิตมิรู้คลาย คิดคราใดเห็นดวงหน้าน้ำตาพราว แม่จากไปไกลลับไม่กลับแล้ว แม่นั้นคือดวงแก้วนพเก้า แสงจันทราจงนำแม่สู่ดวงดาว บุญเพลิดเพลา นำสวรรค์สู่ชั้นพรหม ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน ช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อไว้อาลัย ในการจากไปของนาง ณัฐรินีช่วงไชยะเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้และได้เรียนเชิญท่านที่จะได้เป็นประธานในครั้งนี้ ก็ผมขออนุญาตเรียนเชิญ คุณกัญญารัตน์ตั้งปั้นธรรม ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาส ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณาพระไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์ ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ และขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ ในการขึ้นวางดอกไม้จันทร์ บนฌาปนสถานขอให้ท่าน ขึ้นทางบันไดด้านข้าง วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน และเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชนทุกคน ทุกท่านนะครับได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะผลาญชีพให้มลายสูญ แต่ความดีที่ทำไว้ได้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนซาก ที่จากไป ก็ขออำนาจบุญกุศลที่ นางณัฐรินีช่วงชัยยะ ได้กระทำไว้ในชาตินี้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ขอได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาล ได้ส่งดวงวิญญาณของนางณัฐรินีช่วงชัยยะให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของนางณัฐรินีช่วงชัยยะ ก็หากแม้ว่าทางคณะ ญาติพี่น้องทุกคน ได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย อาจจะมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปบ้าง ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ทางคณะท่านเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณกับท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นเจ้าภาพแต่ละคืน ได้นำพวงหรีดมาเป็นการไว้อาลัยและมาให้กำลังใจแก่ทางคณะญาติพี่น้องของผู้วายชน ทางคณะท่านเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของนางณัฐรินีช่วงไชยยะผู้วายชนได้เข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนฌาปนสถานก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าเตา ก็อย่างไรแล้วทางคณะ ญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง ทางท่านที่เคารพทุกท่านถ้าหากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้ง ให้ถึงเชิงตะกอน ครับทางคณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ และวันนี้กระผมนายณัฐพงษ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่ของงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร วันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ได้อ่านชีวประวัติคำไว้อาลัย หากว่าได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วมีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไป ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วก็ขออวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่ศพเดียวนะครับศพเดียว ก็ เดี๋ยว ก็จะต้องขึ้นไปทำพิธีหน้าเตาแล้วนะครับเพราะวันนี้ อาการไม่ค่อยดี ระคายคอนะครับเป็นมา2 วันแล้ว ก็ไอด้วย ก็จะใช้เสียงไม่เต็มที่ เพราะว่าไม่ค่อยจะคันคอกลัวที่เวลาอ่านไปแล้วมันจะเกิดติดขัด เกิดสะดุดขึ้นมา ก็ต้องข่มใจข่มคอกันหน่อยนะครับก็ทุกวันนี้ ก็ไม่กินน้ำเย็นเลยก็กินน้ำอุ่นน้ำธรรมดาตลอด ตอนนี้ก็กิน ยาแก้ไออยู่แล้วก็กิน น้ำมะนาวอยู่ บ่อยๆ ก็ เสร็จสิ้นไปด้วยดีครับวันนี้ครับก็ยังไงแล้วก็ ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ได้ มารับชมคลิปในวันนี้ ครับก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับวันนี้ ขอขึ้นไปทำพิธีก่อนสวัสดีทุกท่านนะครับ